ช่วงที่ผ่านมาเนี่ยเรียกว่าเจอกับกระแสนะคะแล้วก็มรสุมดราม่าตลอดทั้งปีจริงๆสำหรับชาล็อตออสตินจนถึงขั้นที่เจ้าตัวค่ะเอ่ยปากเลยว่าเป็นปีเบญจเพสเลยทีเดียวนะคะงานนี้ชาล็อตล่าสุดได้ออกมาเปิดใจผ่านทางรายการเปิดร้านเล่า อี พี ที่ สิบเก้า ของสาวแพทณปภาค่ะซึ่งก็มีบางช่วงบางตอนนะคะที่แพทเนี่ยก็ได้ถามถึงช่วงปีที่ผ่านมาให้ชาล็อตเนี่ยได้ recap การทำงานในช่วงปีที่ผ่านมาหน่อยเห็นว่ามันหนักหน่วงมากๆด้านชาล็อตนะคะก็เผยว่าในช่วงปีอายุที่ ยี่สิบสอง ยี่สิบสาม ยี่สิบสี่ เนี่ยมันเป็นช่วงที่เหมือนได้เรียนรู้วงการบันเทิงว่าอันนี้เนี่ยแหละวงการบันเทิงแล้วก็คือชีวิตจริงด้วยนะคือเราเนี่ยเพิ่งเรียนจบแล้วก็เข้ามาทำงานเลยก็เลยเพิ่งรู้ว่าชีวิตเนี่ยมันเป็นยังไงและมันควรจะเป็นยังไงด้วยได้เจอคนหลากหลายคนหลากหลายรูปแบบก็เลยว้าวซ่ากับโลกนี้เลยซึ่งก็เรียนรู้ว่าโลกนี้มันไม่ได้ใจดีนะคะเพราะว่ามันมีหลายเหตุการณ์ที่คิดว่าทำไมเราถึงโดนขนาดนี้ตอนแรกเนี่ยไม่คิดว่าเราเป็นดาราเลยด้วยซ้ำซึ่งบางช่วงบางตอนนะคะชาล็อตก็ได้พูดถึงปี สองพันยี่สิบห้า ที่ผ่านมาค่ะถึงขั้นเอ่ยปากเลยนะคะว่าคิดว่าน่าจะเป็นเบญจเพสของตัวเองนั่นแหละเพราะว่าโดนตั้งแต่เรื่องมิจฉาชีพแล้วก็มีที่หนักกว่านั้นมาอีกเรื่อยๆค่ะและนอกจากนี้นะคะก็มีช่วงที่แพทเนี่ยพูดว่าปีนี้เนี่ยมันเคลียร์ละแต่เรื่องกับบอสเนี่ยเราเคลียร์กันไหมซึ่งชาล็อตเองเนี่ยก็ถึงขั้นอุทานเลยค่ะว่าโอ๊ยอยากจะร้องไห้อะแล้วก็เล่านะคะถึงดราม่าก่อนหน้านี้เรื่องตอนวันเกิดของบอสณวัฒน์ค่ะที่ว่าบอสเนี่ยตามตัวเราไม่ได้ซึ่งชาล็อตก็ขอเคลียร์ตรงนี้เลยนะคะว่าตอนวันเกิดของบอสเราก็ตั้งใจอวยพรบอสมากๆเขาก็มีการ repost ไปก็คิดว่าน่าจะรู้แล้วแหละเรื่องที่ไม่ตอบไลน์จริงๆเราก็ตอบแต่ว่าแชทเนี่ยมันไหลลงข้างล่างอาจจะไม่ได้เห็นนะคะพอเจอหน้ากันเราก็คุยกับบอสแล้วก็ยังแซวกันเหมือนเดิมไม่ได้มีอะไรเลยและนี่ค่ะก็เป็นการเปิดใจนะคะในบางช่วงบางตอนของสาวชาล็อตออสตินถึงดราม่าที่ผ่านมาซึ่งก็เป็นการย้อนไปถึงดราม่าช่วงวันเกิดของบอสณวัฒน์ค่ะก็เรียกว่าเป็นการเคลียร์ใจกันไปเป็นที่เรียบร้อยนะคะและเธอเนี่ยก็พร้อมที่จะปรับปรุงตัวให้ดีขึ้นค่ะทางด้านของแฟนๆพอได้เห็นรายการเทปนี้นะคะก็แห่เข้ามาคอมเมนต์กันรัวๆเลยทีเดียวอย่างเช่นที่บอกค่ะว่าน้องก็ยังเป็นที่รักของแฟนคลับเสมอทั้งเมื่อก่อนและก็ปัจจุบันและในอนาคตแสนดีน่ารักค่ะบางก็บอกว่าใจดีกับน้องชาด้วยนะคะขณะที่บางคนก็เข้ามาคอมเมนต์ในเชิงที่ว่าเอ็นดูชาล็อตนั่นเองที่เจอกับเรื่องราวมากมายในปีที่ผ่านมาค่ะนอกจากนี้นะคะก็ยังมีคนที่เข้ามาส่งกำลังใจพร้อมกับอวยพรให้กับชาล็อตด้วยค่ะว่าขอให้สิ่งต่างๆที่ไม่ดีนะคะหายไปกับปี สองพันยี่สิบห้า แล้ว สองพันยี่สิบหก เนี่ยก็ขอให้ชาล็อตโชคดีมีงานดีๆแล้วก็มีแต่คนรักใคร่และนี่ก็เป็นคอมเมนต์บางส่วนจากบรรดาแฟนๆนะคะที่เข้ามาส่งกำลังใจแล้วก็ชื่นชมความน่ารักของสาวชาล็อตนั่นเองเอาเป็นว่าปีที่ผ่านมาก็เจอมาหนักจริงๆค่ะสำหรับชาล็อตส่วนในปีนี้นะคะเรียกว่าแฟนๆก็อวยพรให้เธอค่ะมีแต่รอยยิ้มนะคะแล้วก็ขอให้ด้านการงานเนี่ยก็ปังๆด้วยเช่นกันยังไงก็ส่งกำลังใจให้กับสาวชาล็อตกันเยอะๆนะคะ